เป็นการปกป้องทรัพย์สินของประชาชนพร้อมยืนยันว่าไม่ได้เป,นปเ็นการประกาศนะครับเพื่อเตรียมสลายการชุมนุมไปฟังคำแถลงของนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านคะ่ะวันนี้ดิฉันขอเรียนชี้แจงเพิ่มเติมถึงสถานการณ์การชุมนุมในวันนี้ว่ากลุ่มผู้ชุมนุมได้มีการยกระดับการชุมนุม ซึ่งก่อนหน้านั้นเป็นการชุมนุมโดยสงบและรัฐบาลก็เคารพต่อเสรีภาพและการแสดงออกในการชุมนุมของทุกกลุ่มที่มีความหลากหลายแต่ก็ไม่ละเลยที่จะบังคับใช้กฎหมายเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยความมั่นคงของประเทศเพื่อคุ้มครองความสะดวกและความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในการใช้ที่สาธารณะตลอดจนการติดต่อราชการ แต่ปรากฏว่าสถานการณ์ในวันนี้มีกลุ่มผู้ชุมนุมได้กระจายการชุมนุมโดยใช้กำลังคนกดดันปิดล้อมสถานที่ราชการเช่นกระทรวงการคลังสันนักงบประมาณกระทรวงการต่างประเทศและกรมประชาสัมพันธ์โดยใช้กำลังบุกทำลายประตูรั้วเข้าไปในสถานที่ราชการมีการตัดกระแสไฟฟ้าและน้ำประปา เพื่อม่ให้ปฏิบัติราชการได้ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนในวงกว้างและส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติสถานการณ์ที่เกิดขึ้นถือว่าเป็นสถานการณ์อันกระทบต่อความสงบเรียบร้อยของประชาชนและสถานที่ราชการในการให้บริการกับประชาชนรัฐบาลจึงมีความจำเป็นที่จะต้องบังคับใช้กฎหมายเพื่อรักษาไว้ซึ่งการบริหารราชการแผ่นดิน โดยเฉพาะการรักษาทรัพย์สินของข้าขราชการการดำรงชีวิตในการโดยปกติสุขรวมทั้งความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพความสงบเรียบร้อยและประโยชน์ส่วนรวมทำให้รัฐบาลมีความจำเป็นอย่างยิ่งยวดที่จะมีการบังคับใช้พระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร พศ2551ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครจังหวัดนนทบุรีจังหวัดสมุทรปราการเฉพาะอำเภอบางพลีจังหวัดปทุมธานีเฉพาะอำเภอลาดหลุมแก้วแม้รัฐบาลจะได้บังคับใช้กฎหมายดังกล่าวแต่ดิฉันขอยืนยันว่ารัฐบาลจะไม่ใช้ความรุนแรงกับพี่น้องประชาชนโดยเด็ดขาดโดยจะดำเนินการทุกอย่าง ตามขั้นตอนซึ่งเป็นไปตามมาตรฐานสากลในการบังคับใช้กฎหมายและขอให้เจ้าหน้าที่รัฐปฏิบัติราชการทุกฝ่ายขอให้เจ้าหน้าที่รัฐที่ปฏิบัติราชการทุกฝ่ายร่วมกันปฏิบัติหน้าที่เพื่ออำนวยความสะดวกและให้บริการประชาชนอย่างต่อเนื่องและขอให้กำลังใจในการปฏิบัติราชการต่างๆให้บรรลุล่วงด้วยดีขอให้พี่น้องประชาชน อย่าให้การสนับสนุนการชุมนุมที่ฝ่ฝาฝืนกฎหมายและอย่าหลงเชื่อข่าวลือต่างๆโดยให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติการเพื่อรักษากฎหมายให้สถานการณ์ต่างๆกลับสู่ภาวะปกติโดยเร็วและขอเรียกร้องให้ฝ่ายที่เห็นต่างใช้กระบวนการของรัฐสภาในการอภิปรายไม่ไว้วางใจซึ่งถือเป็น,นกลไกภายใต้ระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและขอเรียกร้องให้ทุกฝ่ายเคารพหลักนิติรัฐทั้งนี้รัฐบาลยังคงยืนยันเจตนารมณ์ในการหารือและรับฟังความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์ของทุกฝ่ายเพื่อให้เกิดความสงบสุขสมานฉชัทนของคนในชาติต่อไปขอบคุณค่ะ